สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะช่องชีวิตง่ายๆ Channel นะคะวันนี้พาพี่น้องมาเบิงแม่เราสาวหลอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิงนะคะ เป็นวิธีอีสานเฮาค่ะพี่น้อง หาเบิงยากนะคะเดี๋ยวนี้ แม่สวัสดีค่ะ อันนี้สาวหลอกนะคะ พี่น้อง
เออ สาวไหม
หาเบิ่งยากค่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ เกือบทุกเฮียนค่ะที่เฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้หาเบิ่งยากนะคะ
เออเดี๋ยวนี้บ่ค่อย
บ้านเฮามีคนเฮ็ดบ่แม่
มีแม่นี่กับแม่ยายสัง แม่สังกับแม่หวน
อ๋อเหรอ แล้วเราคือบ่เห็นมีต้นม่อน
เด้ของแม่นั่นน่ะ
เอ้าไหนอ่ะ
นั่นเด้บ่หลาย
อ๋ออยู่ติดทาง
เออ
อ๋อพุ่นนะคะ พี่น้อง อยู่หลังของงัวเนาะ อยู่หลังของงัวพุ่นนะคะ แต่ว่าต้องเดินไปทางพุ่นยังสิเห็นค่ะพี่น้อง แม่เลี้ยงหลายวะนี่
แม่เลี้ยง10 กว่าดง
10 กว่าดง
เออ
เอาแล้วอยู่ใส่ดง
ดงอยู่ในบ้านพุ่นแหล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าแม่เอาไปเลี้ยงอยู่ในบ้าน
เออ
แต่ว่าเวลาแม่สาวหลอกเนี่ยมาสาวอยู่ทงนาโอ้โหได้บรรยากาศค่ะพี่น้อง
เออ
ได้ feel ได้ feel อ่ะมื้อนี้เฮ็ดจักอันนั้นจักหมอแล้ว
อันแม่ก็เฮ็ดหม้อเดียวนี่ล่ะสองดงแม่เฮ็ดสองดง
อ๋อเฮ็ดสองดง มื้อละสองดงบ่แม่
เออมื้อละสองดง
ได้หลายปานใดแล้ว
แม่ก็ได้อันใส่ลังนั่นลังหนึ่งแล้วก็นี่แหล้ว
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไหมนะคะ พี่น้อง โอ้มีผู้เบาหน่อยนะคะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งไหม นี่นะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นดักแด้นะคะ ดักแด้
อืมนี่ก็ดักแด้
ดักแด้เพราะเธอเพิ่นสาวเป็นสาย
อืม
สาวขึ้นมาแล้วก็จะไปอยู่ในตะกร้าคุณค่ะพี่น้อง
อืม
นี่นะคะ
แล้วพี่ก็รอนะ ใจเขา
ใส่ในตะกร้า
ไปใจเขา
อันนี้นะคะอันนี้คือไหม
มาบ้านสิ
มาบ้านพอดีหนูหยุด
อืม
อันนี้เป็นเส้นไหมที่เพิ่นสาวมา
ว่าเป็นสาวแล้วสินั่นอีหลาน
<laughs> มอไหนอะม.4จะขึ้นม.5แล้วนะ
ไว้ม .4เป็นสาวแล้ว
ม.4จะขึ้นม.5แล้ว
อืม
พอดีผ่านมาทางนี้ก็เลย เห็นแม่เราสาวหล่อก็เลยแวะมาเบิ่งนะคะ อยากถ่ายทอดแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่เห็นค่ะ มันก็เป็นการอนุรักษ์เนาะ
แม่น
แม่นค่ะ เป็นการอนุรักษ์ อันก็พอแล้วนะคะบรรยากาศดีดีค่ะ
หายาก หายาก
อืม
เด้
แม่นบ่คะ
มีแม่นี่ล่ะเลี้ยงที่แรกน่ะเพิ่นก็เลยอยากเลี้ยงนำ
อืม หนูก็ว่าถิ่มช่วงไปโดนแล้วนะการสาวหลอกเลี้ยงไหมนี่โอ้สมัยหนูเป็นเด็กน้อยนี่แม่เราก็เฮ็ด
เออ
แต่วันนี้ตั้งแต่
อืม
มัธยมหรือเปล่า หรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม
ก็บ่เห็นมีไผเลี้ยงม่อนบ่มีผู้ใดแบบว่า
แม่น บ่มีผู้ใดเลี้ยงดอกช่วงระยะนั่นน่ะเออ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดนะคะ
ครับเลี้ยงไหมกวักไหม
กวักไหม
ท้ายเป็นขบวนนี่ห้วย
แม่นว่าโอ้งามเนาะ
ช่วงระยะนั้นบ่มีผู้เลี้ยงอีหลี
มันมีรูปอัน
คะ
โยที่ อิหยังก็ผู้พันนะ
ภูพาน
ผู้พันธนิเวศอัน ที่ว่าที่พักของนายหลวงนะ
เอ
จ้า
มีรูปจำลองสาวหลอก
อเออ
อ๋อแม่นๆเพิ่นเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้ประชาชนเพิ่นได้เบิ่งเนาะ
ตำ เขาตำอุโมงค์
อืม
แล้วก็เมียสอนสาวหลอกตอนจอน
จ้ะ <laughs>
แล้วก็มีคอกไก่ เอาไม้ไฟเฮ็ดเป็นริ้วไป
จ้ะ
โอ้ดี
โอ้มีฮอดเกวียนฮอดหยังหมดตัวเพิ่
เออ
นอนุรักษ์ไว้นะคะพี่น้อง
ก็ขอท่าแต่ว่า
ก็ ปกติก็เป็นคนที่แบบว่าชอบแบบว่า แบบวิถีไทบ้านเราของดั้งเดิมนะคะพี่น้อง
เออของดัง
อันอยู่ในกระคุนี่บ่เอาบ่แม่
เอาอันนี้มันเป็นนั่นไหมยามแลง
หรือว่าเรา
ครับอัน
เฮาก็ไปแกะขี้ออก
อ๋อหมายถึงเราก็ไปดึงอันนี้ออกเนาะ
ครับกระทุ่นเกียน
เออ
ตะกี้เกียนเก่าเนาะ
เฮาก็เอาไปตำได้คือเก่างามคือกัน
วันนี้คุ้ยรอเอาหัวรอ วันนี้เขาเอาหัวสามตัวผูก
ค่ะ
จูงกันไปน้ำทางโอ้ยรถเก๋งก็ตายลูก
บ่เดี๋ยวนี้หาเบิ่งยากนะ
แต่ เอามันยาก
บ้านเรานี่ก็น่าสิมีแต่งัวหรือเปล่าพ่อแต่ว่าควายคือบ่ค่อยเห็นมีผู้ใดเลี้ยงอะเนาะ
ก็พอเลยเหรอ
มีบ่เอ้าพ่อเลี้ยงควายบ่เนี่ยเอาคอกควายบ่เนี่ย
เออ เออ
เอาว่ามันงัวว่ะ
งัว
เอา
งัวอยู่ในบ้าน
งัวแม่ก็มีอยู่
เอาเหรอ อ๋อเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย
งัวก็มี
ควายมีสามตัวบ่ทันออกลูกจักเที่ย
อืม
กล้วยกับพูนละลามอยู่เดี๋ยวเขาแล้ว
อ๋อเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย
แม่อยากเลี้ยงควายแม่มันยังค่อยบ่ย่างไว
เอ้าหนูก็มักเด้
อืม
หนูว่ามันเลี้ยงง่ายเด้มัน่บ่ต้องแล่นนำก้นแหมแต่ว่างัวนี่ไปเร็วเนาะ
แม น แม่น ว่าย่างบ่ทันแต่งัว
บางทีไปบ่ทัน แต่ว่าข้อเสียของการเลี้ยงควายก็คือควายนี่แบบ มักน้ำ
เออต้องมีน้ำให้เขานอน
มักน้ำก็สิแตกต่างจากงัวงัวก็บ่ต้องนอนน้ำแต่ว่าควายต้องนอนน้ำเนาะ
อืม อืม
งัวก็แค่เอาน้ำให้กิน
ต้องมีสระน้ำให้นอน
นะคะ แม่ละหม้อหนึ่งนี่ได้หลายปานใดคะ
อันนั้นดักแด้ติ
จ้า
ก็
เอา
ตาม
รอแล้วไปไหนเนาะ
นั่นก็สิได้กะละมังน้อยนี่ละ
อืมได้กะละมังหนึ่ง
เบิ่งใหญ่รถ
ได้
ที่แล้วอยากที่แล้ววะ
ตาม
อืม แล้วไหมนี่ได้หลายปานใดแม่หม้อหนึ่งเนี่ย
อ่ะ
ได้หลายปานใด
ก็ได้ปล่อยหนึงนี่แล้ว
ตะกร้านี่เต็มบ่ ปอยหนึ่ง
เอออันนี้มันสามปล่อยได้ไหนใช่ไหม
ถ้าสมมุติ สามปอยโอ้หลายเติบตัวนี้เนาะ
อืม เออ
ผ้าถุงผืนหนึ่งนี่ใส่ประมาณจักปอยอะแม่
กระทุงอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันจังเฮามัดมีก็
พื้นหนึ่งอะ ที่เฮาตำ
เฮามัดมีนี่ก็มันก็เป็นพูดปล่อยบักใหญ่ๆเติบนี่ละ
อืม
ตรงหนึ่งแต่ว่าทางเที่ยมันก็สิเท่าๆกัน
เท่าๆกัน
เออ
เบิ่งวิธีแม่เราเฮ็ดนะคะ นั่นนะคะ ขั้นตอนการสาวนะคะ พี่น้องก็จะมีไหมอยู่ในหม้ออะค่ะ
อืม
ไหมนี่ก็เป็นโตกดไว้เนาะแม่
กดไว้ บ่ให้อันนี้ดันวันนี้ไว้บ่ให้มันขึ้นมา
ดันบ่ให้
บ่ให้อันฟักหลอกขึ้นมา
ฟักมันขึ้นมา อ๋อดันบ่ให้ฟักมันขึ้นมาค่ะพี่น้อง
อืม
ก็จะเป็นเส้นขึ้นมานะ
อืม
อันนี้ ผู้เพิ่นออกแบบอีหลีนี่เพิ่นก็ ถือว่าโอ้เพิ่นฉลาดเนาะสมัยเฒ่าเก่าเนาะแม่เนาะ
<laughs> แม่น
เดี๋ยวนี้หาบ่ได้แล้วเนาะแม่
แม่น
โดนๆจั่งมีคนเฮ็ดค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเป็นแบบว่าเป็นเครื่องทอแบบสมัยใหม่แล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้
เออโดนๆ เออ โดนๆจั่งค่อยมี
นะคะโดนๆจั่งมี อันนี้เฮาสาวเอาจนว่ามันเป็นจั่งใดแม่จนว่ามัน
จนมัน
เห็นโตมันบ่
บ่ขึ้นพู้นแหล้ว
จนมันบ่ขึ้น
เออแล้วก็ซุมที่มันจั่งซี้ก็ถ้าเอาเป็นอันแบบนี้
อ๋อแต่ก็ใส่ได้คือเก่า
ใช้ได้ อืม
อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องที่ดักแด้ที่แบบว่าพากัน
แต่ อืม
ที่เพิ่นขาย
อืม
ที่เพิ่นขายแล้วพากันกินดีๆค่ะพี่น้องอันนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ต้องสาวออกอีกแม่นบ่แม่
เออสาวออกอีก
อันนี้มันสิสาวออกอีกนะคะ
อืม สาวจนว่ามันหลอนพู้นแหล้ว
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องดักแด้อันนี้แพงค่ะเพิ่นขายกิโลหนึ่งแพงค่ะ
<chuckles>
นะคะคันเฮาซื้อแบบตามท้องตลาดนะคะ
อืม
แพงนะส่วนมากก็เพิ่นก็ขายแบบ
อันนี้ก็มีผู้เพิ่น
25 50ประมาณเนี้ยค่ะพี่น้องแล้วแต่ว่าเฮาสิเอาน้อยเอาหลายนะคะ
อืม
ดีนะไอเดียดี หาเบิ่งยาก เหมือนหมู่บ้านมีเฮ็ดอยู่ประมาณสามหลังคาเรือนค่ะพี่น้องแต่ก่อนนี่มีเกือบทุกหลังคาเรือนนะคะ
อืม แต่ก่อนน่ะผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเบิดมีทุกเรือน
อืม ค่ะ
เลี้ยง ทุกเรือน
อืม
ก่อนน่ะ
ดีดีดี นะคะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องก็ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ค่ะถ้าเกิดว่ามีสิ่งดีๆ หรือว่ามีวิถีไทบ้านของเฮาที่ ดีๆก็สิมาแบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆค่ะ แม่ขอบพระคุณหลายๆค่ะแม่
จ้า
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>